ดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ทำช่อง YouTube ครั้งแรกนะคะ ก็ไม่รู้จะเหมือนเขาหรือเปล่าแต่เป็นช่องตกกับโบก้าเวิลด์นะคะ ก็ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ตกกับโบก้าเวิลด์นะ แล้วก็ เราจะไป เอาของจาก ขอสร้างบ้านกันนะคะ เราจะไปเอาของจากเมือง เมืองเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่เมืองหิมะ แต่ เป็นเมืองเออ เมืองนี้อะค่ะ เมืองตลาดโดนัทอะ แล้วเล่นไม่ใช่เมืองตลาดโดนัทหรอก ก็ เราจะไปกินข้าวกันคิอุก เอ้ยเข้าไปในนี้สิ คิอุกคิอุ ถ้าทุกคนเนี่ยอยากเจอหน้าเราก็อีกนานเลยนะคะ เพราะว่า เราเนี่ยไม่มีกล้องนะคะ เราก็เลยต้องถ่ายในโทรศัพท์นะ แล้วก็ เอ่มตอนนี้อยู่บ้านกับพี่ชายนะคะ นี่ เขาล้างจานด้วย เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูนะคะ อีใครสกปรก ที่จริงแล้วผมเป็น เจ้าของบริษัท โอเคพอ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  ให้เปลี่ยนเสื้อไหม ไม่ต้องหรอก เชฟ ว่าไง นี่นะคะเราก็เอาของตรงนี้มานะคะ เอามากะเอ่อ มะเขือเทศ ใส่กะ โอ้ my god กินได้ไม่มีใครเห็นหรอก กินได้อยู่แล้วแหละ ถ้า เอานี้มาผสมกับอันนี้ล่ะ ว้าว แล้วก็ผสมกับ พริก โอ้ยเผ็ดเผ็ดจัง เผ็ดอ่า โอเคดีใจละ มาม่ากุ้ง ไม่ใช่มาม่า ป้าอีกแล้วกู ก็กิน อร่อย โอ้ ที่ซ่อมโทรศัพท์ด้วยอันนี้เราเอาไปเล่นละคร ไปเล่นละครละกัน ขอหน่อยนะจะเอาไปเล่นละครนะ กระเป๋า ฝากก่อน หวัดดี อ้าวหวัดดีว่าไง เธอจะทำอีกนานแค่ไหนอ่ะฉันหิวแล้วนะ ฉันไปรอได้เลย คุณลิฟต์ ชั้นสองค่ะ ลิฟต์มันยาวนานมากเลยนะ แล้วพี่ถ่ายเสร็จนะคะน้องๆ พี่ก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าพี่ต้องไปโรงเรียนน่ะ พี่ก็ยังไม่โตพอสำหรับที่จะถ่ายคลิปนะคะ ก็อย่าดราม่ากันเนาะ หนูก็ไม่ได้เป็นพี่แต่ ถ้าพวกพี่ทุกคน มาดูคลิปหนู กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ไป นั่งรอเลยเหรอ เรามากันแบบสายเดี่ยวเราต้องนั่งสายเดี่ยว คนนี้ก็ยังนั่งสายเดี่ยว โอเคได้ได้ ไฟดีมาก เดี๋ยว เห็นไหม นี่มันอะไรนะ ชีส อู้ มีน้องแอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ไปค้นหาดูกันได้นะคะ นั่งสายเดี่ยวนั่งสายเดี่ยว คุณลูกค้าได้สิคะ คือฉันไม่ได้เอาบัตรมานะจ๊ะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรจ้า ฉันให้เธอฟรีก็ได้ จริงเหรอจ๊ะ ขอบคุณจ้า แต่ฉันมีเงินอยู่พอดีเลยนะจ๊ะ ดีเลยจ้ะ เอาเลยดีจ๊ะ เดี๋ยวฉันลดให้ นี่เธอใช่เพื่อนของฉันหรือเปล่าอ่ะ สมัยตอนเรียนอ่ะ ชื่อเธอคุ้นๆนะ เธอชื่ออะไรเหรอ ชื่ออะ ค่ะ เฮ้ยเพื่อน เพื่อน โอ้ไม่ก็ได้เจอกันอีกแล้วนะ เอานี่ฉันถนาน้ำ ฉันหิวน้ำจนคอแห้งแล้วเนี่ย ได้เลย น้ำอะไรอีกจ๊ะ น้ำอะไรก็ได้เอามาเลย ไปแล้วสำหรับเธออะ ต้องน้ำเปรี้ยวๆจี๊ดๆผสมกันเลย เธอน่าจะไม่รู้หรอก <laughs> ต้องใส่มะนาวลงไปด้วย จะได้เปรี้ยวๆ ที่จริงแล้วฉันไม่ใช่เพื่อนเธอหรอกนะ ฉันเป็นแค่พนักงานน่ะ ใส่นมจืดลงไปด้วย มะนาวลงไปสักหน่อยไหม มะนาวมะนาว น่าจะใส่ได้ อ่ะ เอานี้ไปด้วยละกัน ฉันรู้ว่าเธอไม่ชอบแครอทแต่ฉันก็จะใส่ไป ฮ่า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  ใส่เสร็จเรียบร้อย นี่เสร็จแล้ว ผูน้ำสูตรพิเศษเลยเหรอเนี่ย ใช่แล้ว นี่ อ่ะ ขอบใจนะ อืม ก็อร่อยดีๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ ฮะ ฉันว่านะ เธอคงชอบแครอทแล้วแหละ ว่าไงนะ เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรนะ ฉันเอาอีก ได้เลยเดี๋ยวฉันผสมให้นะ เธอชอบแครอทหรือเปล่าอ่ะ อืม ก็นิดหน่อยอ่ะ โอเค เดี๋ยวฉันไปนั่งรอนะ อืมเดี๋ยวฉันไปเสิร์ฟ เอาตังค์มาด้วยสิ ไม่ได้หรอก ตังอ่ะมันไม่ได้เอาไว้ กิน เรากินตังไปแล้วขอโทษนะเรากินไปแล้วจริงๆอ่ะ อร่อย อืมเอาอีกงั้นเหรอเอาแก้วใหญ่เลยละกัน นี่ แล้วก็ใส่นมจืดจืดจืด แล้วก็ทำมันเข้มนิดนึง ไม่เข้มละ ก็ใส่นี่ลงไป นี่ได้แล้วน้ำแครอท แล้วเราก็ ใส่น้ำ ไอ เสร็จแล้วจ้า มาแล้ว เงิน ไม่ให้ เฮ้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  เอาให้ก็ได้ถึงว่าสงสารนะ เอ๊ะมันตกถั่วไปแล้ว ขอบคุณนะไม่เป็นไร ดื่มน้ำเปล่าหน่อยดีกว่า เฮ้น้ำเปล่าฉันใส่ยาพิษไปด้วยแล้วแหละ ยาพิษปวดท้อง อุ๊บ ปวดท้องจังเลยฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อืมได้เลย อ้าว เสียบดัก ขี้แค่หน่อยขี้ขี้กาดอ้า เสียงอะไรกันเนี่ย เออกินไม่เห็นเลย อ่าเสร็จแล้ว ฉันได้สักหน่อย วางไว้ที่เดิมนะ ล้างมือ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอ่ะ โหแผนการนี้ไม่ได้ผล โอเคนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็บ๊ายบายค่ะ